สวัสดีค่ะ พบกับเดือนและ DuEasy นะคะ ที่เห็นอยู่คือขนมมันม่วงและขนมฟักทองค่ะ สูตรนี้นะคะสามารถปรับเปลี่ยนเป็นมันม่วงก็ได้ เป็นฟักทองก็ได้ หรือว่าเป็นกล้วยก็ได้นะคะ ส่วนผสมนะคะก็จะมีฟักทองนึ่งหรือว่ามันม่วงนึ่ง ปริมาณ 500 กรัมค่ะ แป้งเราจะใช้แป้งอยู่ 3 อย่างนะคะ ก็คือแป้งข้าวเจ้า 100 กรัม แป้งมัน 80 กรัม แป้งเท้ายายม่อม 80 กรัมค่ะ 1 ช้อนชา น้ำตาล 150 กรัม น้ำตาลปี๊บ 70 กรัม กะทิ 450 กรัม และมะพร้าวขูดอีก 1 ถ้วยนะคะ เราจะทำการบีบมันม่วงที่นึ่งไว้แล้วนะคะ บีบไม่ต้องบีบให้ละเอียดมากค่ะ บีบพอหยาบๆ เพราะว่าเดี๋ยวอีกสักพักเราก็จะไปผสมกับแป้งของเราค่ะ มันม่วงที่นึ่งแล้วนะคะ มันจะบีบได้ง่ายมากเลยค่ะ บีบแป๊บเดียวก็เข้ากันแบบนี้ละ ต่อไปเราก็จะบีบฟักทองบ้างนะคะ เราจะเอาแป้งเท้ายายม่อมมาละลายกะทิก่อน เพราะว่าตัวนี้มันจะเป็นเม็ดๆ มันจะละลายยากไม่ผสมกันกับแป้งตัวอื่นค่ะ แบ่งกะทิมาคนผสมนะคะ แป้งยายม่อมนะคะ จะทำให้ขนมเราใส แล้วก็ร่อนออกจากภาชนะได้ดีค่ะ คนจนได้ลักษณะแบบนี้นะคะ ละลายไปหมดละ ต่อไปเราก็จะละลายน้ำตาลปี๊บและเกลือด้วยกะทิค่ะ คนหรือขยำให้น้ำตาลปี๊บละลายให้หมดเลยนะคะ คนจนละลายลักษณะเป็นแบบนี้ค่ะ จากนั้นนะคะก็ผสมแป้งทั้งหมดเข้าด้วยกันค่ะจะใช้วิธีค่อยๆเติมกะทิแล้วก็นวดแป้งให้จับตัวเป็นก้อนเดียวกันก่อนก็ได้ หรือว่าจะคนแบบเดือนไปก็ได้ค่ะ ค่อยๆทยอยเติมของเหลวลงไปนะคะ พวกน้ำเชื่อมกะทิค่อยๆเติมแล้วก็คนให้เข้ากันค่ะ ระหว่างที่เราทำการผสมแป้งนะคะ เราก็จะไปนึ่งถ้วยให้ร้อนก่อนค่ะ ส่วนแป้งก็นวดไปเรื่อยๆนะคะ ไม่ให้แป้งเป็นเม็ดแบบนี้ค่ะ วันนี้เราอยากจะทำทั้งฟักทองแล้วก็มันม่วงนะคะ ก็จะแบ่งแป้งออกเป็น2ส่วนเท่าๆกัน แล้วก็ใช้เนื้อฟักทอง 250 กรัม และมันม่วง 250 กรัมค่ะ ขยำเนื้อของฟักทองและมันม่วงให้เข้ากับเนื้อแป้งค่ะ เนื้อแป้งของขนมฟักทองและมันม่วงของเราก็จะเป็นสีแบบนี้นะคะ เป็นสีจากธรรมชาติล้วนๆเลยค่ะ จากนั้นเราจะตักหยอดในถ้วยที่เรานึ่งให้ร้อน โดยตักใส่ประมาณ 2 ช้อนโต๊ะนะคะ แต่งหน้าขนมด้วยมะพร้าวที่ขูดไว้หรือว่ามันม่วงหรือฟักทองที่หั่นเต๋าก็ได้ค่ะ ก่อนนึ่งนะคะ ให้เช็ดฝาหม้อทุกครั้งเพื่อป้องกันน้ำหยดใส่หน้าขนมของเราค่ะ ขนมที่สุกแล้วนะคะ เราจะรอให้เย็นก่อนแคะออกค่ะ แคะด้วยไม้พายพลาสติกแบบนี้นะคะ ทำการขูดไปข้างๆนิดนึงก่อนแล้วก็ แงะออกมา สังเกตดูขนมมันม่วงนะคะ จะแคะออกได้ง่ายกว่าขนมฟักทองค่ะ ลองไปทำดูนะคะ สูตรนี้เดือนทำขนมได้ทั้งหมด 48 ชิ้นค่ะ ถ้าอยากให้ทำขนมสูตรไหนก็แนะนำมาได้ใต้คลิปนี้นะคะ และอย่าลืมกดถูกใจเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของเดือนด้วยค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ